ถ่ายเจ้าเล็กดู โอเค เอาแผงมาให้ป๋าด้วยนะ ใส่ถุงมาอย่างดีเลย โอเค โอเคแผง เดี๋ยวพี่มาดูหน่อยดิมาดูก่อน ไดองไดเออร์ครบเลย ครบเซตบอกถ่ายเจ้าเล็กมันดูหน่อย ผมก็จะถ่ายมาดูเนี่ยผมส่งมาให้เลยเนี่ย มีครบเลยเป็นเซตเลย คอมก็ได้อย่างดีพี่จับหน่อย ต้าระวังหน่อยนะ ต้าไม่ใช่แกะนี้ป๋าดูหน่อย ถ่ายให้น้องชายแกดูหน่อย แค่นี้ก็ไม่ต้องเอาแท้แล้วซื้อลูกแท้ได้ตั้ง3 ลูก อันนี้ก็พอของเทียบ โอเค ได้ละ เอาเลย ส่งให้เจ้าเล็กดูก่อน <laughs> 2-3 ลูก